สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีฆาตกรรม โศกนาฏกรรมหญิงสาวในร้านซักรีด แห่งเมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์ โดยมีแม่ชีเป็นผู้สังหารกว่า สองร้อย ศพ แม้เขาทำไม่ดีก็อย่ามองเขาเป็นศัตรู แต่จงยกให้เขาเป็นครูที่ทำให้เรารู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ร้านซักรีดแมกดาลีน เริ่มดำเนินกิจการในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด โดยการให้สตรีที่ถูกคัดเลือกจากคริสตจักรคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเพศสัมพันธ์นอกสมรส ตั้งครรภ์โดยไม่มีพ่อ ถูกมองว่าเจ้าชู้ หรือการกระทำอื่นๆที่ดูแล้วถือว่าไม่เหมาะสมกับสังคมและศาสนา โดยบังคับให้ผู้หญิงเหล่านี้เข้ามาทำงานไม่ว่าจะเป็นการถักลูกไม้ เย็บปักถักร้อย และเยอะที่สุดคือการให้ทำงานซักรีด ซึ่งควบคุมดูแลโดยเหล่าแม่ชี ชื่อของร้านซักรีดแมกดาลีน มาจากชื่อของแมรี่แมกดาลีน หนึ่งในผู้ติดตามพระเยซู ที่ได้รับการสรรเสริญสูงสุดคนหนึ่ง และเป็นสาวกสตรีคนสำคัญที่สุดในการเคลื่อนไหวของพระเยซู ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีสถานฝึกอาชีพพร้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้หญิงที่สังคมไม่ยอมรับ นามว่าร้านซักรีดแมกดาลีน ซึ่งกระจัดกระจายไปทั่วประเทศไอร์แลนด์ โดยเฉพาะในเมืองดับลิน เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ที่ตั้งอยู่ใกล้อ่าวบนชายฝั่งทางภาคตะวันออกของประเทศ เป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปี ที่ผู้หญิงในประเทศไอร์แลนด์ ถูกส่งไปยังสถานที่เหล่านี้ โดยเหตุผลคือ เพื่อลงโทษ เพื่อฟื้นฟูสภาพความเป็นกุลสตรี และเพื่อการไถ่บาป แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นเหมือนดั่งนรกบนดิน หญิงสาวมากมายถูกบังคับให้ทำงานภายใต้การดูแลของแม่ชีอย่างเข้มงวด เป็นเวลาหลายเดือนหลายปี และสำหรับบางคนต้องอยู่ไปตลอดชั่วชีวิต หลายคนเสียชีวิตในสถานที่แห่งนี้ โดยไม่มีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกอีกเลย จากการดูแลอันย่ำแย่ อันแสนสาหัสของทางร้านซักรีดแมกดาลีน บางครั้ง การไถ่บาปของศาสนาเหล่านี้ คือการบีบบังคับด้วยมาตรการหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโกนหัว ใส่เครื่องแบบให้เหมือนกัน รวมถึงการอดอาหารโดยมีเพียงขนมปังเท่านั้น และหยดน้ำเพียงไม่กี่หยดเพื่อใช้ดื่มกิน เพราะประทังชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆ หรือการกักขังเดี่ยว และแม้กระทั่งการถูกเฆี่ยนตีจนเลือดออก แต่การกระทำไถ่บาปเช่นนี้ กลับทำให้เป็นที่สนใจแก่หญิงสาวที่ไม่รู้ถึงความโหดร้าย จนทำให้มีผู้คนเข้ามาจองจำเป็นจำนวนมาก ถึงขั้นที่ร้านซักรีดแห่งนี้ เปิดกิจการใหม่เรื่อยไป มีสาขาเพิ่มขึ้นทั่วทั้งเมือง ดอนนี่บลูคหนึ่งในสาขาซักรีดของแมกดาลีนในเมืองดับลิน อยู่ในโบสถ์ซึ่งมีสุสานของตนเองอยู่ด้านหลัง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รัฐบาลพบว่ามันเต็มไปด้วยศพของผู้หญิงที่ถูกลบออกไปจากสังคมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชีวิต ไม่มีใครรู้จักเธอ แม้แต่ชื่อบนหลุมศพก็ไม่มีเอกสารหรือการสลักใดๆที่บ่งบอกถึงการระบุตัวตนที่ชัดเจน และถูกปกปิดเป็นความลับมาเกือบร้อยปีบางคนอาจมีข้อหาเพียงแค่ตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจ หรือเพียงแค่เป็นผู้หญิงที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสตรีมากชาย แม้ว่าการกระทำดังกล่าวจะไม่ได้มีผลความผิดทางอาญา แต่การถูกกระทำไม่ต่างกับการต้องคุกในคดีรุนแรง เรื่องอื้อฉาว และความน่าสะพรึงกลัวของร้านซักรีดแมกดาลีนถูกพูดถึงมากขึ้น เหล่าบรรดาผู้หญิงที่รอดชีวิตมาได้ เริ่มออกมาเปิดเผยประสบการณ์อันโหดร้ายในสถานที่แห่งนี้ ประชาชนชาวไอริชหลายคนแทบไม่เชื่อว่า เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริง จึงเกิดข้อถกเถียงและตอบโต้กันรุนแรงภายในสังคม แล้วเรื่องเลวร้ายนี้เลยเถิดมาถึงขนาดนี้ได้อย่างไร เป็นคำถามที่ประชาชนส่วนหนึ่งสงสัยและพยายามหาคำตอบแอดขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนะคะ เพื่อคลายข้อสงสัย ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ในขณะนั้นการค้าประเวณีในเมืองต่างๆของประเทศไอร์แลนด์เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้หญิงขายบริการหรือโสเภณีในตอนนั้นถือว่าผิดต่อทางศาสนาและสังคมอย่างรุนแรง พวกเขาเริ่มกังวลว่าต่อไปผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์นอกสมรสหรือตั้งครรภ์นอกสมรสนั้นอาจมีโอกาสและมีแนวโน้มเป็นโสเภณีได้จึงมีการก่อตั้งสถาบันแห่งหนึ่งในเมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์ นามว่าสถาบันแมกดาลีนสำหรับผู้หญิงที่สำนึกผิด มันเป็นสถาบันที่ก่อตั้งโดยนิกายโปรเตสแตนต์ เป็นสถาบันแห่งแรกในประเทศ เพื่อดัดนิสัยผู้หญิงเหล่านี้ไม่ให้เติบโตกลายเป็นโสเภณีในอนาคต ในไม่ช้า หลังจากสถาบันถูกก่อตั้งขึ้น พ่อแม่ผู้เคร่งศาสนามากมาย ก็เริ่มส่งลูกสาวที่ยังไม่แต่งงาน แต่เคยมีเพศสัมพันธ์หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่มาที่แห่งนี้ แม้ในช่วงแรก ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เข้ามาในสถาบันจะมาด้วยความสมัครใจ และพวกเธอต้องใช้เวลาอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานหลายปี เพื่อเรียนรู้ทักษะและวิชาชีพต่างๆ ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกไป เพื่อนำทักษะที่ได้เรียนไปหารายได้ ดูคร่าวๆแล้ว เหมือนว่าสถาบันแห่งนี้จะทำให้สังคมดีขึ้นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป สถาบันแห่งนี้ก็ถูกขยับขยายสาขาออกไปทั่วเมืองดับลิน จนมีอยู่ทั่วประเทศ มันกลับกลายเป็นเหมือนเรือนจำมหาโหดมากขึ้น ผู้หญิงถูกคัดเลือกเป็นกลุ่มๆ และถูกส่งผ่านเป็นระบบ โดยคริสตจักรรวมไปถึงรัฐบาลไอร์แลนด์ มีการนำทั้งผู้ต้องขังจากเรือนจำ และสถาบันจิตเวชเข้ามาพร้อมกัน เหยื่อจากการถูกข่มขืน และล่วงละเมิดทางเพศ เด็กวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์โดยไม่มีพ่อ ที่พ่อแม่บังคับส่งเข้ามา รวมไปถึงเด็กวัยรุ่นที่ถูกมองว่าเจ้าชู้ หรือมีลักษณะที่เย้ายวนใจผู้ชายมากเกินไป หลายคนต้องเข้ามาอยู่โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน สถาบันเหล่านี้แม้จะดำเนินการตามคำสั่งของคริสตจักรแห่งไอร์แลนด์ แต่พวกเขายังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไอร์แลนด์ด้วย ซึ่งรับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเป็นจำนวนมาก เพื่อแลกกับการบริการซักรีด โดยที่ผู้หญิงในสถาบันจะถูกบังคับทำงานหามรุ่งหามค่ำ ผู้หญิงทั้งหลายเหล่านั้นที่ทำงานหนักหน่วง เธอไม่เคยได้กินอิ่มท้องเลยสักครั้ง นี่จึงเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้มีสถาบันแห่งนี้เกิดขึ้นในประเทศไอร์แลนด์ แมรี่ สมิธ เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกส่งตัวเข้าไปและรอดชีวิตกลับออกมาได้ เธอถูกจองจำในร้านซักรีดนามว่าซันเดเวล ซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาของแมกดาลีนในเมืองคอร์ก สมิธถูกนำตัวเข้ามาหลังจากที่เธอถูกข่มขืน แม่ชีบอกเหตุผลที่นำตัวเธอมาเพียงว่า ในกรณีที่เผื่อเธอท้อง ทางเราจำเป็นต้องนำตัวเธอมาดัดนิสัยในที่แห่งนี้ เมื่อไปถึงที่นั่น เธอถูกบังคับให้ตัดผมและตั้งชื่อใหม่ทันที สมิธไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกับใครเลย และได้รับมอบหมายให้ทำงานอย่างหนักหน่วงในงานซักรีด แม่ชีต่างทุบตีเธอเป็นประจำ เพียงเพราะว่าการทำงานผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และยังบังคับขู่เข็นให้เธอนอนท่ามกลางความหนาวเหน็บเนื่องจากบาดแผลทางร่างกายและจิตใจอันรุนแรงที่เธอได้รับ สมิธจำไม่ได้ว่าเธอใช้เวลานานแค่ไหนในร้านซักรีดแห่งนั้น เธอบอกกับนักข่าวเพียงว่า สำหรับฉันแล้ว มันรู้สึกเหมือนราวกับอยู่ที่นั่นไปทั้งชีวิต ไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวัน มีเพียงงานและความเหนื่อยล้าจากลัทธิประหลาด สู่ความอัปยศจากแม่ชีเหล่านั้น ฝันร้ายนี้ ฉันไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต แมรี่สมิธกล่าว สมิธกล่าวว่า บ่อยครั้งที่ชื่อของผู้หญิงมักถูกเรียกเป็นตัวเลข เหมือนกับว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ ผู้ต้องขังส่วนใหญ่มักเป็นเด็กกำพร้า หรือเหยื่อของการถูกข่มขืนและถูกทารุณกรรม ส่วนใหญ่ถูกจองจำอยู่ที่นั่นชั่วชีวิต บางคนพยายามหลบหนี บางคนถูกจับได้ และนำตัวกลับมากักขัง ล่ามโซ่ ทรมาน เฆี่ยนจนตายในห้องใต้ดิน ปล่อยให้ผู้คนเหล่านั้นอดอาหาร ร้องโหยหวนจนผอมโซ พวกเขาทรมานคนที่คิดจะหลบหนี หรือคนที่มีเหตุผลต่างจากการทำงานในที่แห่งนี้ แม่ชีทั้งหลายได้จับมัดหญิงสาวเหล่านั้นติดไว้กับขื่อที่ห้องใต้ดิน ทำการเฆี่ยนตี จนเลือดไหลนองเต็มพื้นบริเวณ บางรายถูกเตารีดร้อนๆทาบที่ร่างกายจนเปื่อยยุ่ย บางรายถูกหินทุบที่มือและเท้า เลือดกระจายไปทั่วทุกมุมห้อง นิ้วที่บิดเบี้ยว กระดูกแตกแยกเป็นชิ้นๆ เหล่าแม่ชีทั้งหลายได้ปฏิบัติกับหญิงสาวเหล่านั้นเสมือนสัตว์ เขานั่งมองดูเสียงกรีดร้องที่แสนทรมานอย่างสะใจ จนสุดท้าย บางรายทนพิษบาดแผลไม่ไหว ตายในที่สุด แต่ส่วนใหญ่หญิงสาวเหล่านั้นจะถูกเฆี่ยนตี และปล่อยให้อดข้าวอดน้ำ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันในห้องใต้ดิน และศพต่อไปที่เป็นหญิงสาวท้อง ที่เพิ่งคลอดบุตรออกมาที่ไม่แข็งแรง ลูกก็ตาย ต่อด้วยแม่ที่ไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงานซักรีด พวกแม่ชีเหล่านั้นก็จับเขาขังอย่างทรมานในห้องนี้ เวลาผ่านไปหลายเดือนมาเปิดห้องดูอีกครั้ง จึงพบว่าศพเหล่านั้นได้เน่าเปื่อย มีหนู มีหนอนและสัตว์อื่นๆมาแทะ กินร่างอันไร้วิญญาณของหญิงสาวทั้งหลาย จนเหลือแต่กระดูก จากนั้นแม่ชีจึงได้ขนย้ายกระดูกศพที่เปื่อยยุ่ยเหล่านั้น ไปทิ้งที่ท่อระบายน้ำอย่างน่าเวทนา เพื่อไม่ให้หญิงสาวได้ออกไปไหนมาไหนอีกเลยจนชั่วนิรันดร์ ถือว่าฉันโชคดีมากที่รอดออกมาจากขุมนรกนั้นได้ ต่อมาสถานที่แห่งนี้เป็นที่เลื่องชื่อลือชาในสังคม จึงมีผู้คนที่รอดชีวิตออกมาเล่าให้นักข่าวฟังเป็นอย่างมาก แต่บางคนก็ละอายใจในความกระทำผิดของตน จึงไม่กล้าออกมาเปิดเผยความชั่วร้ายต่อที่สาธารณชน แต่ก็มีหญิงสาวอีกรายที่อยากเล่าถึงความอัปยศนี้ให้โลกได้รับรู้ต่อสถานที่ลัทธิซาตานแห่งนี้ หนึ่งในนั้นเธอมีชื่อว่ามารีนาแกมโบ หนึ่งในผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่ง เล่าถึงเหตุการณ์ของเธอว่า ครั้งหนึ่ง เธอจำได้ว่าถูกบังคับให้กินอาหารจากพื้น หลังจากที่เธอทำถ้วยแตก และเธอถูกขังอยู่ข้างนอกในที่หนาวเย็นอยู่บ่อยครั้ง เพียงเพราะทำผิดเพียงเล็กน้อย ฉันทำงานซักผ้าตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น มือของฉันเต็มไปด้วยความเปื่อยยุ่ยที่โดนน้ำซักผ้าทุกวัน บางครั้งอากาศหนาวมาก มือฉันได้แห้งแตกระแหง มีเลือดไหลออกจากนิ้วมือ มันทำให้ฉันทรมานเหลือเกิน มิหนำซ้ำ การทำงานหนัก ฉันก็ไม่เคยได้กินอิ่มท้องเลยสักมื้อ ฉันรู้สึกหิวมากในเวลาที่ฉันทำงาน ฉันได้รับเพียงขนมปัง และหยดน้ำเพียงสามหยดสำหรับอาหารมื้อเช้า นี่คือเรื่องราวของหญิงที่รอดชีวิตออกมาได้ มารีนาแกมโบ บอกกับนักข่าวในปี สองพันสิบสาม ในปีเดียวกันนั้น ไมเคิลแดเนียลฮิกกิน ประธานาธิบดีไอร์แลนด์ ได้แถลงการขอโทษผู้หญิงที่ถูกกระทำในแมกดาลีนทั้งหมด และประกาศกองทุนเพื่อชดเชยความเสียหายในครั้งนี้อีกด้วย ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ มีการพบศพทารกอย่างน้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ศพในถังบำบัดน้ำเสีย ในบ้านบอนซิคัว Mother and Baby ในเมืองทวมประเทศไอร์แลนด์ บ้านแห่งนี้เป็นหนึ่งในบ้านที่โด่งดังที่สุดเรื่องความโหดร้ายจากรายงานของหญิงสาวที่รอดชีวิตมาได้เธอเล่าว่าบ้านแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของสตรีที่ตั้งครรภ์ พวกเธอทั้งหลายจะได้รับอนุญาตคลอดทารกออกมา และอาศัยอยู่กับลูกๆเป็นเวลาชั่วคราวเท่านั้น ก่อนที่จะพรากทารกออกจากอ้อมอกของแม่ และส่วนใหญ่จะส่งต่อให้กับครอบครัวอื่น โดยที่มารดายังต้องกลับไปทำงานซักรีด โดยไม่มีโอกาสเห็นหน้าลูกของเธออีกต่อไปชั่วชีวิต แต่ใช่ว่าทารกทุกคนจะมีชีวิตรอดออกไปหาครอบครัวใหม่ได้ เพราะการตั้งครรภ์และการทำงานหนักนั้น ส่วนใหญ่ทารกที่คลอดออกมาจะเสียชีวิตทันที เพราะไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และการถูกทารุณโดยการเฆี่ยนตี ในขณะที่เธอท้องอยู่นั้น ทำให้เด็กที่เกิดออกมามองตาดูโลกได้เพียงไม่กี่เดือน ก็ได้ตายจากลงอย่างน่าเวทนา มือน้อยๆ แขนขาน้อยๆของทารกที่เรียกว่าลูกของหญิงสาวเหล่านั้น ได้ตายจากอ้อมอกคนเป็นแม่ ภาพเหล่านั้นจำติดตาหญิงสาวไปชั่วชีวิต ปัจจุบันคดีนี้ก็ยังเป็นปริศนา ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใน สองร้อย กว่าปีก่อนที่ผ่านมา คำถามคือ ทำไมระบบที่เลวร้ายนี้ถึงดำเนินต่อไปได้ โดยไม่มีปัญหาใดๆเป็นเวลาหลายร้อยปี เพราะการกระทำอันโหดร้ายที่ร้านซักรีดแมกดาลีน รวมถึงบ้านของเด็กทารกและมารดา มักจะถูกปฏิเสธโดยสาธารณชนว่า สิ่งที่เล่ามานั้นไม่มีทางเป็นความจริงไปได้แน่นอน เนื่องจากสถาบันต่างๆเหล่านี้ดำเนินกิจการโดยศาสนา และมีแม่ชีผู้ปฏิบัติดูแลอย่างใกล้ชิด ศาสนากับจริยธรรม และความดีควรอยู่คู่กัน พวกเขาคิดเช่นนั้น อีกทั้งยังมีรัฐบาลของประเทศ สนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เป็นไปได้แน่นอน ที่สถานที่แห่งนี้จะโหดเหี้ยมเหมือนหญิงสาวที่รอดชีวิตกล่าวเอาไว้ ดังนั้น ผู้รอดชีวิตออกมามักถูกสังคมละเลย พวกเขาพยายามเล่าให้คนอื่นฟังว่าต้องผ่านอะไรมาบ้าง แต่กลับไม่มีใครสนใจ เพราะสังคมส่วนใหญ่ได้ตัดสินพวกเขาไปแล้วว่า เป็นบุคคลที่สังคมไม่ต้องการ ประพฤติผิดตามหลักศาสนา ควรจัดสรรให้อยู่ในสังคมที่บิดเบี้ยวต่อไป ส่วนผู้หญิงบางคนก็อับอายเกินกว่าจะพูดถึงอดีต และปกปิดเรื่องราวนี้ไม่บอกใคร เกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเขา ทำให้ในปัจจุบันมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้น้อยมาก และไม่น่าแปลกใจ หากใครบางคนจะเพิ่งเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ความจริงอันแสนหฤโหดนี้แดงขึ้นในสังคมก็เมื่อ หนึ่งในสถาบันศาสนานิกาย โรมันคาทอลิก ในประเทศไอร์แลนด์ ตัดสินใจขายที่ดินบางส่วนของพวกเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และขอรัฐบาลเพื่อทำการย้ายศพ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ศพ จากหลุมศพหลังโบสถ์ของพวกเขา แต่เมื่อเข้าไปตรวจสอบ รัฐบาลพบว่ามีศพถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ นักข่าวและสื่อมวลชนทำการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม และพบว่ามีใบมรณบัตรเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า คนเท่านั้น หนึ่งในนั้นมีสมาชิกของลัทธิประหลาด จำพวกแม่ชีที่แก่ตาย ศพอื่นๆ หญิงสาวทั้งหลายต้องมาตายฟรี โดยไม่มีแม้กระทั่งญาติ และชื่อติดหลุมศพตัวเองด้วยซ้ำ ในชุมชนแถวนั้น เริ่มตกอกตกใจ และร้องหาข้อมูลความเป็นจริงเพิ่มเติม แม่ชีในนั้นอธิบายเพียงว่า เป็นเพราะความผิดพลาดในการบริหารงานเท่านั้น เขาตอบประชาชนอย่างเลือดเย็น การค้นพบในครั้งนี้ทำให้ความลับในร้านซักรีดแมกดาลีนกลายมาเป็นข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ ผู้หญิงที่รอดชีวิตออกมาจึงเริ่มมาเป็นพยานให้กับการสืบสวน พวกเขาเล่าประสบการณ์ต่างๆที่พบเจอมา และกดดันให้รัฐบาลไอร์แลนด์ดำเนินคดีกับคริสตจักรเหล่านี้ รวมถึงแจ้งไปยังสหประชาชาติ เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน เวลาเพียงไม่นานต่อจากนั้น สหประชาชาติก็ได้เรียกร้องให้วาติกันทำการพิจารณาเรื่องนี้โดยระบุว่า เด็กผู้หญิงที่ร้านซักรีด ถูกพรากอัตลักษณ์ของตนเองออกไป พรากการศึกษา และบ่อยครั้งที่ถูกพรากอาหารและยาที่จำเป็น และถูกบังคับด้วยสัญญาผูกมัดแห่งความเงียบงัน และมิให้ติดต่อกับโลกภายนอกในขณะที่คริสตจักรยังคงนิ่งเงียบ รัฐบาลไอร์แลนด์ได้รายงานเพิ่มเติม ถึงการมีส่วนร่วมของรัฐบาลทั้งในอดีตและปัจจุบัน กับการซักรีดและความโหดร้ายในสถาบันต่างๆ จากความโกลาหลนี้ ทางการจึงยอมจ่ายค่าชดเชย ให้หญิงสาวที่รอดชีวิตมาได้ทุกราย เป็นการเยียวยาต่อเวลาที่ลัทธิประหลาดได้พรากจากพวกเธอไป ร้านซักรีดแห่งสุดท้ายที่รู้จักกันในชื่อ Gloucester Street Laundry จึงปิดตัวลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งในนั้นมีผู้หญิงอยู่ สี่สิบ คน ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านพัฒนาการสมอง พวกเขารอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดเพียงเพราะนักข่าวทุกสำนักในยุคนั้นที่สนใจในเรื่องนี้การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปัจจุบัน เพื่อสืบหาความจริงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ให้ได้มากที่สุด นักประวัติศาสตร์ประมาณการว่าจำนวนผู้หญิงทั้งหมดที่เคยผ่านประสบการณ์ที่ร้านซักรีดแมกดาลีนมีจำนวนกว่า สามแสน คน แต่ทั้งนี้ยังคงเป็นตัวเลขปริศนาที่ไม่แน่ชัด เพราะความจริงต้องมากกว่านั้นถึง สิบ เท่า อย่างไรก็ดี ทางศาสนาส่วนใหญ่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลแก่ผู้สืบสวนและนักประวัติศาสตร์โศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ อาจเป็นการปล้นจริยธรรม ซึ่งกระทำโดยศาสนาก็เป็นได้ จงภูมิใจที่เราทั้งหลายได้เกิดในยุคนี้ ที่สามารถเลือกปฏิบัติผิดชอบชั่วดีได้ โดยที่ผิดใจเราย่อมรู้ ทำดีใจเราย่อมเห็น ต่อให้บางครั้งศาสนาอาจไม่ได้บ่มเพาะคนให้เป็นคนดี เพียงเพราะผู้นำประพฤติผิดในกามซะเองแต่สุดท้ายแล้วจริยธรรมในใจเราเท่านั้นที่ย่อมรู้ ความดีจะขัดเกลาให้เรามีสติ มีคุณธรรม และมีความสุขในทุกๆวันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเอง ลูกหลาน และคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชมกันได้นะคะ เพราะที่นี่คือช่อง ชวนขนลุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ